สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่7นะครับเดือน7 2566นะครับผม ก็ พี่ๆผมว่าจะเอานี่มาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะผมลืมอยู่ที่ห้องนะครับพี่ๆสังเกตดูได้นะครับถ้าเกิดเป็นแผ่นกระดาษสีดำเนี่ยผมจะทำที่ทำงานเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกกระดานหนึ่งก็คือจะทำที่บ้านนะครับที่ห้องนะครับเนาะผมลืมแผ่นกระดาษนี้ไว้นะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามานะครับพี่ๆก็ถือว่ามานะครับ เมื่อคืนนี้ ในลาวกาชาดเนี่ยมาในเด่น3นะครับเนาะผมให้3กับ9ไปผลที่ออกนะ2 2 2 3 1 0นะครับก็มาเด่น3นะครับส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้0กับ6หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเมื่อคืนนี้0กับ6หรือเปล่าให้0กับ6เนาะแต่ว่า มาตัวเจาะ1661นะครับเมื่อคืนนี้นะครับมาตัวกลับนะครับผมเนาะในดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับผม ให้รูดที่6ไปนะครับก็มาในรูด6เนาะเมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดแล้วก็สายเจาะใน2รอบนี้ด้วยนะครับส่วนรอบนี้มาแค่ตัวเด่น นะครับผม ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทุกๆแนวทางนะครับผมทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆนะครับก็มีเสียงไอนิดหน่อยนะครับพี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ กินยาแก้ไอแล้วยังไม่หายเลยนะครับผม ลาวกาชาด ผมให้ไปที่เลข2แล้วก็เลข8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8นะครับผม20 21 28 80 81 83นะครับเม็ดเดียว280นะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านนะครับน้ำเต้าทองนะครับเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคใหม่ของเบาหลองนะครับเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมได้0นะครับได้0แล้วก็4สายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับ41 45 46 01 05 06นะครับเม็ดเดียว401นะครับผม 01นะครับ06 41นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้เนาะก่อนหยุด2วันนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับดาวโจนส์ปกติ บางทีผมก็อาจจะลงเป็น ดาวโจนส์สตาร์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเนาะก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เสาร์อาทิตย์ ตัวเด่นผมได้2แล้วก็8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8 20 25 28 80 85 86นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่285นะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ85 86เนาะแล้วก็25นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับนะ แนวทางรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับกำลังแรงใจเนาะคอมเมนต์ดีๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ